บ่าวโบ้บ่าวยอด เดี๋ยวบ่าวแจ๊บจะให้ดูนะ สาวเขมรที่ออกมาสั่งห้ามคนลาว ประมาณว่าออกมาขู่คนลาวอย่ายุ่งกับประเทศไทยนะครับ อันนี้เขาห้ามคนลาวนะ
ครับ
เขาว่าประเทศที่ 3 ห้ามยุ่ง ดูคลิปเขาก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าจริงๆ แล้วห้ามคนลาว คนประเทศอื่นยุ่งด้วยไหม เดี๋ยวจะให้ดู ดูก่อน
สาโตขอฟอกไตด่วนนะ คือมื้อก่อนก่อน
นี่ เราอะไม่รู้เรื่องอะไร อย่าออกมาพูดดีกว่านะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เราน่ะเป็นคนลาว มันไม่เกี่ยวกับกัมพูชานะ มันไม่ใช่เรื่องของเรา ลาวก็อยู่ส่วนลาว เราไม่อยากทะเลาะกันกับลาวนะ เนี่ยที่ออกมาเนี่ยออกมาเตือน หยุดได้ก็หยุดเถอะ ไม่เกี่ยวกับลาว เรื่องนี้ระหว่างประเทศกัมพูชากับไทย ไม่เกี่ยวกับลาวนะ แล้วไอ้เรื่องที่เขามันออกมาพูดเนี่ย บอกว่าสมเด็จฮุนเซนเขาป่วยหนัก ติดต่อไปรักษาตัวที่ประเทศไทย มันไม่จริง สมเด็จฮุนเซนเนี่ย เขาไม่ได้ป่วยอะไร สุขภาพเขาแข็งแรงดีนะ เนี่ยไอ้ที่ข่าวออกมาเนี่ย ฉันน่ะเห็นมาหลายคลิปแล้วนะ ที่คนไทยเขาโพสต์น่ะ แต่ฉันไม่ตอบ ก็เพราะฉันก็คิดว่า เออ ปล่อยช่างเขาเถอะ เขาพูดยังไงก็เรื่องของเขา แต่นี่ที่ฉันออกมาพูดเนี่ยคือว่าเราเนี่ยมันไม่ใช่คนไทย เราเป็นคนลาวนะ ออกมาเตือน ถ้าไม่รู้อย่าพูด ถ้าพูดอะ หาข่าวไหนที่จริงออกมาพูดนะ อย่ามั่วนะ มันไม่เกี่ยวกับเรา ลาวก็อยู่ส่วนลาว
มั่ว เขาบอก เดี๋ยว เขาห้ามคนลาวเนาะ
ครับ
เขาสั่งห้ามคนลาว อย่ายุ่ง อย่าไปยุ่งกับเรื่องของเขมร
ครับ
แต่ว่าคนฝรั่งเขาไม่ได้ห้าม เขาก็เลยต้องยุ่ง ฟังค่ะ
เฮ้ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมจะพูดหน่อยนิดนึงนะครับ ตอนนี้ประเทศไทยกับเขมรมีปัญหาอีกแล้ว ตีกันอีกแล้วเนาะ แต่ว่าพูดจริงนะ ผมสบาย ผมไม่ชอบแบบประเทศสองประเทศตีกันนะ แต่ว่าผมเบื่อ Cambodia นะ ผมเบื่อมาก Cambodia ก็ชอบว่าตลอดเลย ประเทศไทยก๊อปปี้ ประเทศไทยก๊อปปี้ ประเทศไทยนี่ ประเทศไทยนั่น ประเทศไทยนู่น มีตลอดเลย มี Cambodia ก็พูดตลอดเลย ก๊อปปี้เลย ก๊อปปี้เลย Cambodia กับประเทศไทย ประเทศไทยไม่ดี ไม่ดี ไม่ดี แต่ว่าคุณเห็นไหม คน Cambodia ชอบทำงานที่ประเทศไทย ทำไม ประเทศไทยไม่ดี แต่ว่ามาทำงานได้ คน Cambodia มาเที่ยวประเทศไทยแต่ว่าประเทศไทยไม่ดี คน Cambodia มาหาหมอที่ประเทศไทยแต่ว่าประเทศไทยไม่ดี คนมาที่ตลาดที่ประเทศไทยแต่ว่าประเทศไทยไม่ดี ทำไม Cambodia นะ Cambodia ตลอดเวลาชอบว่าชอบพูด
นะครับบางโบก็คือ
ครับ
เขาห้ามเนาะ
ครับ
สาวเขมรห้ามไม่ให้คนลาวยุ่งแต่บังเอิญไม่ได้ห้ามฝรั่งหรือเปล่า
อ่ะ ก็
เขาบอกว่าประเทศที่3ไม่ให้ยุ่ง
<laughs> ครับ
ก็ฝรั่งก็ต้องเป็นประเทศที่3ด้วยนะ
ครับ
คือว่าจะจริงๆเขาห้ามทุกประเทศนะแต่เขาห้ามประเทศอื่นไม่ได้เขากล้าพูดแต่กับคนลาวบ่าจะรู้ไหม
อ๋อ โอ
ไม่กล้าพูดกับคนฝรั่งไม่กล้าพูดกับคนเกาหลีไม่กล้าพูดกับคนญี่ปุ่นอย่างเงี้ย
้ โอ
กล้าข่มแต่คนลาวเก่งแต่กับคนลาว
้ โอ
อยาก้ให้คนลาวเข้าข้างไงเขาคิดว่าคนลาวเนี่ยได้ประโยชน์จากเขมร
โอ้ไอ้ที่เขาออกมาพูดเนี่ยเขาไม่พูดชื่อประเทศอื่นเลยแต่เขาเน้นคนลาวเพราะเขามองว่า
อ้าวแน่นอน
คนลาวเนี่ยหนึ่งได้ประโยชน์จากเขาเขามองอย่างนี้นะสองก็คือเป็นประเทศเล็ก
อ่ะ อ่ะ นะ
ประมาณเนี้ย
นะ
ไม่มีศักยภาพใด
อ่ะมานั้น
ต้องเข้าข้างเขาอย่าเข้าข้างไทย
อ่ะ เหมือนข่มนะบอกยอดเห็นไหมไดมอนด์นะคนพี่ไดมอนด์นะเขาก็ไม่ใช่คนลาวนะ
ครับครับ ครับ
เขาก็พูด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 นะทำไมไม่ห้ามเขาอ่ะ
ครับ คือแน่นอนว่าอาจจะไม่กล้าพูดหรือเปล่านะ
อ๋อ นั่น
เพราะว่า
อืม
คนต่างประเทศแน่นอนว่าในการที่เขามาเข้าข้างประเทศไทยนี่มันยังยิ่งมีน้ำหนักนะบาแจ๊บนะ
อืมแน่นอน
โอ
มีน้ำห้นักมากกว่าเดิมนะ ซึ่งมันไม่ได้ประเทศติดกันไงบาแจ๊บใช่ไหม
อ่ะ
ครับ
ต่างประเทศเนี่ยเหมือนอังกฤษนะหนุ่มคนนี้ก็อยู่อังกฤษ
อ่ะ
ซึ่งไกลมากจากประเทศไทยแต่เขามาอยู่ประเทศไทยแล้วเขาได้เห็นวัฒนธรรมไทยได้เห็นเขมรนะครับ
ใช่
ถือว่าเคมแทรกแซงที่เป็นของไทยอ่ะอย่างเช่นในคลิปเขาก็บอกว่านี่เคยมารักษาในโรงพยาบาลไทย
โอ
เคย้มาเรียนในประเทศไทยเคยมาทำงานในประเทศไทย
อืม อืม
แต่พอกลับไปกลับไม่สำนึกบุญคุณ
ไทยไม่ดี
อืม
ไทยไม่ดี
แต่มาทำงานมาเรียนมาเข้าโรงพยาบาล
ครับ
ทุกอย่างไทยไม่ดี
ครับ
ก็คือไม่เคยให้เครดิตหรือชื่นชมประเทศที่มีบุญคุณด้วย
ครับขนาดฝรั่งเขายังรู้อ่ะ
ใช่
อืม
นี่ก็คือเชื่อเหลือเกินว่าทำไมเขาไม่พูดเกี่ยวกับฝรั่งเท่าไหร่อย่างหนึ่งยังไม่กล้าอย่างประโยชน์พูดนะสองคือคนลาวนี่คงรู้อะไรมากกว่าฝรั่งนะเพราะว่าอยู่ในประเทศไทย
ครับ ใกล้กันเนาะ
ทีนี้ ถ้าเกิดปล่อยให้คนลาวพูดเนี่ยคนลาวยิ่งพูดความจริงยิ่งเยอะขึ้น คนก็ออกมาพูดเยอะขึ้นเยอะขึ้นทีนี้
อ๋อ
ฝรั่งเขาก็ยิ่งได้เห็นว่าเฮ้ยขนาดประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยที่เขา อยู่ติดกับประเทศไทยนี่ทำไมประเทศนี้เขาชมประเทศไทยอ่ะ แล้วทำไมเขมรถึงไม่ชม
ครับ
เขาก็ยิ่งกลัวฝรั่งพูดให้เขาอย่างนี้ด้วย
เขาก็คงแปลกใจแหละเขาคงแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมคนลาวไม่เข้าข้างเขา นะเขาคงผิดหวังแล้วเขาตกใจนะแต่อย่าลืมว่าคนลาวนะเขาทำงานที่ประเทศไทยเนี่ยเกือบเกือบเกือบครึ่งครึ่ง
ครับ ครับ
ก็น่าจะ
ประเทศนะบ่าวแจ๊บ
ล้านน่ะเกินล้านน่ะ
หลักล้านอยู่นะ
แล้วตอนนี้อย่าลืมว่านะว่าแรงงานเขมรเนี่ยจะไม่มีในไทยแล้ว
หลักล้าน
อ้าว
นะเขาจะห้ามเขาจะไม่เอาเขาจะดันกลับบ้านหมดแล้ว
อ้าว
ก็มีแค่เวียดนามลาว
มันก็เรื่องใหญ่
เมียนมาอันนี้น่ะทำให้เขากดดันมาก
อ๋อ
กดดันมากพอคนลาวมาพูดปุ๊บแน่นอนไม่มีที่ลงแล้ว อ่ะเอาชนะไทยไม่ได้แล้วก็มาที่ลาว
ครับ
หรือว่าเขาคิดอย่างนี้ไหมบอโบคิดอีกอันหนึ่งว่า
ว่า
คนลาวจำนวนมากๆออกมาแสดงเยอะๆเนี่ยมาพูดถึงเขมรในมุมลบเยอะๆเนี่ยอาจจะทำให้คนไทยไม่ชอบคนเขมรเพราะคำพูดของคนลาวหรือเปล่าเขามองงี้ไหมว่าทำให้คนไทยเนี่ยไม่ชอบพวกเขาแล้ว แม้กระทั่งแรงงานก็อยากผลักดันกลับอะไรเงี้ยเขาจะมองงี้หรือเปล่าหรือว่าการพูดของคนลาวเนี่ยจะเป็นการยืนยันความจริงที่ประเทศใดนำเสนอตลอดแล้วคนลาวมาช่วยยืนยันอีกเสียงหนึ่งเขากลัวอย่างนี้ไหม
แน่นอนแล้วบาแจ๊บหนึ่งแหละ คือประเทศลาวเนี่ยกับประเทศไทยเนี่ยมีความผูกพันกันมาตั้งนานนะครับ
โอ้ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นในการที่คนลาวเรามาทำงานในประเทศไทยได้เห็นสิ่งต่างๆเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละที่มันให้เห็นถึงพฤติกรรมของคนเขมรน่ะ
อ
แล้วพือมีคนลาวมายืนยันเยอะๆเนี่ย
ม
เขาก็ไม่พอใจเพราะว่ามีอีกประเทศหนึ่งที่ไม่ใช่ประเทศไทยอ่ะมายืนยันช่วยไง
มายืนยันช่วยยืนยัน
ใช่ ช่วยยืนยัน
นะ
ว่านี่ประเทศเขมรเนี่ยไม่ดีนะเพราะว่าเห็นตามข่าวแล้วก็ตามความจริงด้วยไง
อ่า
เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาก็จะมองว่าถ้าเขาขับไล่คนลาวเนี่ยไม่ให้ต้องออกความคิดเห็นไม่ต้องพูดเนี่ยเขาก็จะตัด
ตัดออกแล้วเสียงหนึ่ง
ใช่ตัดออกเสียง
เสียงสนับสนุนไม่มีเลย
ใช่
สู้เฉพาะเอาไทยเขาคิดอย่างนี้
ใช่เขาก็คิดแบบนั้นแหละ
แต่เขาไม่ลืมตาว่าฝรั่งก็เห็นด้วยเขาเนี่ย <laughs> มีฝรั่งมายืนยันอีกหลายประเทศมากว่า
ใช่
ประเทศไทยถ้าไม่ดีทำไมคุณอยากมาทำงานทำไมคุณอยากมาเข้าโรงพยาบาลทำไมคุณอยากมาเข้าโรงเรียนบอโบ ในมุมบอโบคิดว่ายังไงเนี่ย
เขาเขมรนะบ่าวแจ๊บนะคืออยากจะบอกกันว่าฝรั่งนะไม่ใช่เฉพาะคนนี้นะเกือบทุกคนอย่าลืมว่า
ครับ
โอ้
ประเทศไทยนี่อันดับหนึ่งนักท่องเที่ยวที่มาเยือนประเทศไทยเขาเห็น
ใช่ครับ
เขามาเห็น
อืม
ด้วยตัวเองนะฮะเขามาเห็นแล้วเขาต้องพิสูจน์ด้วยตาตัวเองไม่ใช่ว่าเขาพูดด้วยปากเปล่าด้วยน้ำลายไม่เหมือนคนเขมรนะ พูดด้วยปากเปล่าไม่มีหลักฐานบ่าวแจ๊บอันนี้นะผมอยากจะบอกว่าสิ่งที่มันเป็นเรื่องจริงเนี่ยคือเรื่องจริงนะครับลาวนะฮะเขาเน่ะเห็นนะครับลาวก็ไม่ใช่ทุกคนนะ
อืม ใช่ครับ
ครับลาวชอบเขมรก็มีอันนี้คือคนชอบเขาก็เลยไปพูดเอียงฝั่งนั้น
มีฮะ ครับ
โดยที่เขาไปดูข่าวฝั่งนั้นโดยเขาไม่ดูข่าวฝั่งไทยอย่างพวกเราอยู่ประเทศไทยเรานำเสนอข่าวจากฝั่งไทยคือข่าวที่มันเป็นจริงอยากถามว่าถ้าไม่รู้อย่าพูดเราพูดตามคนไทยพูด
อืม ใช่ครับ
ถ้าคนไทยไม่รู้เราก็ไม่รู้
แบบนี้เลยพูดแบบนี้เลยว่า
นะ
ต่อให้จริงหรือไม่จริงผมก็พร้อมที่อยู่เคียงข้างประเทศไทยเอาแบบนี้เลย
อ้าว เอาพูดอย่างนี้เขาจะเจ็บใจนะเขมรนะไม่เข้าข้างเขา
โอ้ยช่างเขา ช่างเขาเลย
เอาง่ายๆว่าต่อให้เขมรออกมาขู่ออกมาอย่าว่าแต่ผู้หญิงคนนี้เลยเนาะ ออกมาขู่ออกมาห้ามแต่ผมไม่ฟังอ่ะ
อ่ะ เอาแล้วบอกจะไปเที่ยวเขมรไม่ได้นะพูดอย่างเงี้ยไม่ได้นะไม่มีโอกาสไปนะ
ผมไม่คิดจะไปอยู่แล้วผมบอกเลยว่า แบนผมเลยเขมรนี่แบนผมเลยประเทศเพื่อนบ้านอื่นนะอยากแบนก็แบนแต่ผมไม่ได้ไปดูถูกหรืออะไรใครนะ
ครับ
แต่ว่าผมขอแค่ประเทศไทยอย่าแบนผมแค่นั้นพอจริงๆ
แน่นอนแล้วเราทำเพื่อประเทศไทยเนาะคนไทยเขาก็รู้ว่าเนี่ยคนลาวเขามาเขายังมีจิตสำนึกนะเราอยากแสดงออกถึงจิตสำนึกที่มาอยู่พื้นแผ่นดินไทยเนี่ยเราได้ทำอะไรบ้างเพื่อประเทศไทยนี่แหละครับตอบโต้เขมรนี่แหละ
เออ
อืม
เราเอาหน้าตาเรานี่แหละที่จะมาด่าเขมรน่ะคนเขมรเนี่ยเกลียดคนไทยไหม
กลัวไหมกลัวเขมรไหมกลัวไปวันหนึ่งเราเดินปากซอยแล้วมันซัดเขาให้กลัวไหมเพราะเราเปิดหน้ากันนะไม่เคยปิดหน้าเราแบบสู้กันแบบจังๆเลยอย่างเงี้ยแบบประจันหน้าเลยว่าเฮ้ยเรายืนตรงข้ามกับเขาแน่นอนแล้วตอนเนี้ยพวกเราเนี่ยกลัวไหมเอาจริงถามทั้งสองความรู้สึกเลย
ถามว่ากลัวไหมไม่กลัวเราอยู่ประเทศไทย
อืม
ถามว่า มีกล้องวงจรปิด
ไม่เขาอาจจะมองว่าเฮ้ยนี่เมื่อคุณไม่ใช่คนไทยเขาก็กล้าทำนะ อ่ะ
คือผมว่าเขาต่างหากที่จะเป็นฝ่ายกลัว
โอ
เพราะตอน้นี้เราอยู่ในประเทศแห่งความจริง นะ
คือลองมีใครสักคนที่จะ มาทำแบบนั้นเขาก็ต้องกลัวเนาะเพราะว่าเขา
อ่ะ ค่าแน่นอนแน่นอนไม่ใช่ว่าเราอยู่ยืนเดินไปตรงประเทศไทยเราจะกลัวเราไม่ได้กลัวนะเขาต้องเป็นฝ่ายกลัว
อืม อืมครับถ้า
ตอนนี้ที่เขาทำอย่างนั้นใช่ไหมคือเขาจะเอาชนะด้วยกำลังและ
อ๋อ
เขาเอาชนะด้วยหลักฐานไม่ได้แล้วเขาแหละเป็นฝ่ายกลัวไม่ใช่เราเป็นฝ่ายกลัว
อันนี้ก็คือเป็นความคิดเห็นของทั้งบ่าวยอดและก็บ่าวโบ้เนาะก็คือ
นะ ครับ
ที่สาวเขมรนี่มาห้ามพวกเราไม่ให้แบบว่าออกความคิดเห็นไม่อยากให้เข้าข้างประเทศไทยอยากให้เข้าข้างเขมร
ครับ ครับ
ผมกับ3คนยืนยันตรงนี้ว่าไม่ว่ายังไงก็ตามผมก็จะไม่หยุดนะห้ามได้แต่ไม่ฟังนะครับแล้วก็เข้าข้างประเทศไทยด้วยหลักความจริงและความถูกต้องครับทุกคนพวกเรา3คนประเทศไทยคือผืนแผ่นดินที่มีบุญคุณกับพวกเราทั้งคนไทยทั้งผืนแผ่นดินไทยเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามที่มา ทำร้ายหรือว่าใส่ร้ายประเทศไทยพวกเราพร้อมออกมาตอบโต้และก็ปกป้องพื้นแผ่นดินที่เราอยู่อาศัยครับทุกคนคลิปวิดีโอนี้3คนลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ